สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนครับ
จ้า
อ่าหลังจากกลับจากเฮ็ดงาน
จ้า
อ่าเวลานี้คันอยู่เมืองกรุงคือกลับจากเฮ็ดงาน
จ้า
แต่คันคุณพ่อคุณแม่อยู่นำบ้านเฮาก็คือพร้อมสินอนแล้ว
แม่น
หรือว่าอาจสินอนไปแล้วนะครับเพราะว่าอ่านำบ้านเฮาสินอนไว้เนาะแต่ถ้าเกิดเป็น
จ้า จ้า
เอฟ ซี ที่อยู่เมืองกรุงนะครับก็คือนี่คือเวลาเพิ่งจะกลับถึงบ้านแล้วก็ทานข้าวอาบน้ำดูบุญนำโชคนะครับผม
จ้า
มีเรื่องมาแจ้ง
อิหยังอีกน้อบัดนี้
หลังจาก ลอกกันหลายมือ
จ้า
เลขหลุดกองเจ้ดาวเลียบด่วนมาแล้ว
มาแล้วบ่
มาแล้ว
อืม
อืมมือนี่มิแต่ที่เด็ดอืม
อีหลี
ที่เด็ดแต่มือเศร้าแล้ว
ที่เด็ดตั้งแต่สาวๆพู้น
เออ
โอ๊ย
มือนี่มิแต่ที่เด็ด
เมื่อยเดะ
อ่าหลังจากเจโทรมาบอก บุญนำโชคได้แล้วเด้อว่าซั่น
จ้า
แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจังใดพี่เพิ่นจะบอกอีกเทียนึง
จ้า
ก็ขอขอบคุณเจดาวเลียบด่วนนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่าที่ให้แนวทางมาแบ่งปันทาง
จ้า
เอฟ ซี
จ้า
แบ่งปันทางช่อง
จ้า
อ่าสำหรับงวดที่ผ่านมาคือเข่าเต็มๆวิ่งห้าอ่า
อีหลี ก็คือตรงตรงเลย
เน้นห้าศูนย์อ่าเน้นห้าศูนย์กับห้าหนึ่งสองตัวเองเข้า
จ้า
เข้าโปะเลยอ่าเอาปานิกสิผ้า
โป๊ะ
เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับสำหรับงวดนี้
จ้า
อ่าว่าจะมีแนวทางจังไดหลังจากพี่เพิ่นโทรมาบอกบุญนำโชคนะครับว่าว่าได้แล้วอ่าได้เลขมาแล้วก็เลยจดไว้จดไว้เสร็จปั๊บก็เลยเสียมาเว้า
จ้า จ้า
แต่ก็ย้ำอีกเทื่อนึงครับว่าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลง
จ้าจ้าจ้า
ความหมายนะอ่าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยจะแจ้งอ่าจะแจ้งให้ฟังอีกประมาณจากเพิ่นไว้ก้อนเลขออกประมาณจากสองหมื่นนี่แหละครับ
จ้า หรือว่าถ้าบ่เปลี่ยนแปลงนี่สิแจ้งอีกบ่
แจ้ง
อ๋อโอเค
อ่า ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็แจ้งครับก็คือตัวนั้นเลยนะ
ก็แจ้งเหมือนเดิมจ้ะจ้ะ สิย้ำให้อีกเที่ยหนึ่ง
ก็
ถือว่าเป็นการย้ำเนาะ
แมนแมนก็คือเอาไปชมกันเลย
จ้ะ
อืมฝันว่าจังใดก็ให้ถามก่อนเว้าเว้าให้ เอฟ ซี ใหม่ดูถ้าถ้าเพิ่นอยากอ่าฟังว่าเรื่องที่ฝันเห็นบุญนำโชคนะที่ว่าฝันนั่น
อ๋อ อ๋อก็ฝันว่า อั่น เอา เอาที่จุด อันนี้โลดเนาะ บ่ต้องเว้ายาว ก็คือ อ่า ฝันว่าบุญนำโชคเนี่ย ไปนอนอยู่บ้านยายข้างบ้านก็คือเป็น เป็น อ่า เพื่อนบ้านหนูอะนะจ๊ะ อยู่ อยู่เขาเอิ้น
อืม
เอิ้นว่าหยังอะ
บ้านบ้านชานเมืองบ้านบ้านต่างอำเภอบ้านต่างอำเภอ
บ้าน จ้ะ จ้าจ้าจ้า บ่ บ่ได้ บ่แม่นหลังนี้ บ่แม่นหลังที่หมู่หนูพักกันอยู่นะ
ครับ
เป็นบ้าน บ้านเกิดนะ อะ
ครับ
มันสิมี อ่า คุณอ่าคุณยายข้างๆบ้านเนี่ยก็คือสนิทสนมกันนั่นล่ะแต่มื้อมื้อคืนนี่ที่ฝันน่ะ
ครับผม อืม
จักจั่งใดก็ยังงงอยู่ก็ยังว่าเอ้า เอ่อ บุญนำโชคเนี่ยเป็นหยังคือคือเขาไปนอนเรือนหลังนั้นเป็นหยังคือบ่นอนเรือนเฮาหยังซี้แหมจ้ะ
อ่า
จ้ะ แล้วบัดนี้บ่แม่นเขาไปนอนซื่อๆ
อืม
เขาไปแล้วก็คือ เปิดประตูเรือนเพิ่นไว้แหมแล้วประตูเรือนเพิ่นน่ะปกติสิบ่กว้างคือจั่งในฝันเดะ
อืม ครับ
แต่ในฝันนี่คือจั่งเป็นประตูใหญ่ๆประตูเต็มเรือนเลยแหมจ้ะ
ครับ
ประตูหน้าอัน ถ้าบ้านเฮาก็เป็นประตูหน้าบ้านนะบ่บ่แม่นบ่แม่นรั้วรอบบ้านนี่หมายถึงว่าประตู
ประตูหน้าบ้านนี่ไงสองประตูเปิดออกแล้วนะ
แม่แม่นคือจั่งบ้านเฮาคันสิเปิดสองบานจั่งซี้แม่นบ่
เออ เออ
หั้นล่ะแต่ว่าที่จริงแล้วอะบ้านเพิ่นน่ะมันบ่ได้ใหญ่จั่งซั้นแต่ในฝันน่ะเป็นประตูใหญ่ๆเท่าโตเรือนเลยก็คือเปิดอ้า
อืม เออ
ถ้าสิบอกว่า คือจั่งบ่มีประตูไว้เลยอะนะอ่า
ครับครับ
แล้วก็เลี้ยวเข้าไปข้างในก็คือเปิดไฟไฟสิเป็นไฟจั่งซี้ล่ะจ้ะเป็น
อืม
เป็นไฟสีเหลืองแต่ว่าเป็นเหลืองแบบเหลืองแบบทองเหลืองขาวๆมันบ่ได้เหลืองแรงอะนะ
ท่องจังสี่บ่นี่ท่องคือหัวบ่นี่ เออ
<laughs> อันล่ะเป็นเป็นสว่างเห็นไหมจ้ะเป็น เป็นสีเหลืองนวลๆเป็นคือทองอ่ะล่ะ
ครับ
อ่าแต่ว่าบ่ได้แบบทองคือจั่ง เอ่อคือจั่งทองคำก็บ่แม่นแต่หมายถึงว่าสว่างไสวคือเปิดเบิดเรือนเพิ่นนะในเรือนเพิ่นคือสว่างหนูก็ยังเอ้า
อืม
ไอ้เขาไปนอนเรือนเพิ่นแล้วยังบ่พอยังเป็นหยังคือเปิด เปิดประตูเรือนเพิ่นไว้ของในเรือนเพิ่นสิบ่หายบ่ยังเว้าอยู่จั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ ครับ
จ้ะ แล้วบัดนี้ก็ตื่น
โน จบง่ายๆครับเอฟซี
หนูฝันบ่ค่อยบ่ค่อยยาวจ้ะแต่ว่าพอจับใจความได้ประมาณนี้
แต่ความหมายอ่า เอฟ ซี น่ะทักมาบอกว่า เลขออกแล้ว
อิหยังล่ะ
ความหมายเพิ่นเห็นแสงที่พุ่งออกอะนะ
จ้ะ
เพิ่นเห็นแสงที่พุ่งออกในความฝันนะ เพิ่นบอกว่าเลขออกแล้วออกตัวนี้ละว่าซั่น
อ๋อ อ่า
แสงสีทองนะ
แล้วแล้วประเด็นคือเมื่อคืนเนี่ยบุญนำโชคเพิ่นเอาเลขสองศูนย์ศูนย์สองเพิ่นเพิ่นเป็นคนไปเสี่ยงนี่หนูบ่ได้คิดหยังเลยนะจ้ะหนูบ่ได้สิเสี่ยงนำเพิ่นเพราะว่าหนูอ่าปกติหนูเป็นคนฝันบ่บ่ค่อยจำฝันบ่ได้แล้วก็บ่ได้ค่อยแบบ
ไปเสี่ยงเนาะ อืม อืม อืม
ฝันบ่เป็นเรื่องเป็นราวอะนะ แต่หั่นล่ะก่อนสิตื่นแหม อยู่ซื่อก็ฝันนั่นล่ะฝันจั่งซั้นแล้วก็จำได้จำได้เลยพอพอพอตื่นมาแล้วก็คิดไปคิดมาเอ้า
อืม อืม
บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่สองจ้ะ
อืม
สิว่าจั่งใดซั้นน่ะสิว่ามันเข้ากันบ่ซั้นน่ะ
แล้วมักบ่บัดนี้ที่บุญนำโชคปล่อยตัวเลขมาศูนย์สองสองศูนย์น่ะมักบ่
มักอยู่แล้ว มักค่ะมัก
อืมมันมันหน่อยพร้อมเนาะ
สิว่า แม่นคือ
มันหน่อยโตซื้อง่ายเลย
<laughs> ก็คือเน้นแค่ตัวเดียวก็คือ
อืม อืม สองศูนย์ศูนย์สอง
จ้ะแล้วประเด็นคือหั้นล่ะมี เอฟ ซี อ่าได้อ่านในในคอมเมนต์ไลฟ์สดแม่นบ่ คือว่าสิใกล้สิฮอดอ่าวันที่สิบสองวันแม่นบ่เพิ่นบอกว่าอะละ
อืม
มันอาจสิอั้นสิบสองแต่มันอาจสิเคลื่อนไปออก
โอ้โหเป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปได้ครับอ่า
ยี่สิบหรือเปล่า สองหนึ่งแล้วเป็นยี่สิบหรือเปล่าจั่งซี้แหมจ้ะมันเป็นอิหยังที่ประจวบเหมาะหั้นนะเนาะ
ครับ เอาพ่อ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  จักสิเว้าเรียกเรื่องหยังดอกบอกว่าสิมาเว้าเลขหลุดกอง
เออ อ่าอ่าอ่า เอฟ ซี เลยสิให้เนาะโอ้ยอย่าเฝ้าให้เด้อ
บอกว่าเว้าเลขหลุดกองจะไปเว้าเรื่องความฝันครับ เอฟ ซี
ก็เจ้าถามแน่
เออ โอ้
โอ้ยสิวางไดล่ะ
เสี้ยนซองมาบอกของสีเฮ็ดให้ เอฟ ซี สับสนหรือวะ
อ๋อ
เฮ็ดให้ เอฟ ซี สับสน
ขอโทษค่ะ
อ่าแบ่งเด้อครับ เอฟ ซี ตัดเลยตัดตัดภาพเบอร์หนึ่งออกไปตัดภาพเบอร์หนึ่งออกไปก่อนสิมาเว้าเรื่องเลขอันนี้ก่อนเลขหลุดกอง
จ้าจ้าเอาเอาเขาเขาเรื่องเลขหลุดกล่องเนาะ
อ่า เลขหลุดกองเจดาวเลียบด่วน
จ้าจ้า
ให้มาแล้วเอาโชว์ให้ เอฟ ซี เห็นชัดๆก่อน
จ้าจ้า
อ่าปิดหน้าบุญนำโชคไว้เก่าเบิ่งกันหน้าเซียนซอ้ง
โอ ยเปิดโลดเอาไปเอานี่เขาไปใกล้ๆปิดทั้งสองคนโลด
อ่า พอแล้วเอาสนะใกล้บ่ว่าซั่นนะอืมเอานี่แหละครับ เอฟ ซี ครับเลขหลุดกองเจดาวเลียบด่วนมาแล้ว
จ้า
อ่าจังที่เห็นเลยครับอ่ะสวัสดีครับซ้ำนี่ละอ่าประมาณ
อ้าวเอาแมน
เออ
บอกก่อนอธิบายเพิ่นฟังก่อน
ก็คือเจดาวเพิ่นให้มานะครับผมก็คือเด่นไปที่หกอ่าเด่นไปที่หกนี่ก็คือให้เอาไปวิ่งนะครับให้เอาไปวิ่งเอาไปลูด
จ้า จ้า จ้า
บานนี่จับคู่สองตัวเน้นมาเน้นมาสองหางก็คือหกศูนย์แต่แปลกคือการเป็นหนังมักหกแล้วบัดหนังคือคือเก้าศูนย์
เพิ่นย้านมันกลับหัวบ่
เป็นไปได้เป็นไปได้
จ้า เพิ่นก็ให้เก้ามาเนาะเพราะว่าเพิ่นเด่นหกจังซี้นะเพิ่นก็เลยว่าเอ้ามันก็เป็นไปได้อีหลี
อ่า อ่า อ่า
หกกับเก้านี่จั่งใดก็ต้องเป็นตัวเดียวกันซื้อกันไว้
อ่า เพิ่นเพิ่นเลยเด่นมาหกศูนย์
จ้าจ้า
กับเก้าศูนย์
จ้า
ก็สิคิดว่าคือจังเซียนซองวานล่ะครับย่านมันตีลังกากลับหัว
ย่านจ้าจ้าแม่น
บาทนี้เพิ่นบอกว่าคันว่ามาหกศูนย์กับเก้าศูนย์นี่มันสิมาหกสอง
จ้า
หกแปด
จ้า
หกห้าทันทีครับ เอฟ ซี ครับ
เอาเอาตบมืออีกแล้ว
อ่า ย้ำนะครับก็คือตัวเด่นสุดก็คือหกครับ
จ้า
อ่าตัวเน้นมีสองหางก็คือหกศูนย์กับเก้าศูนย์อ่าคันหลุดหลักหกศูนย์เก้าศูนย์มาสิเป็นหกสอง
จ้า
หกแปด
จ้า
และก็หกห้าครับ
อืม
อ่าแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซีครับแคปหน้าจอไว้ครับอ่าโอเคครับ
จ้า โอเค
นี่ละจังที่บุญนำโชคสงสัยล่ะว่าอ้าวเป็นนางพี่เพิ่นเพิ่น
เพิ่นให้หกมาอย่างเดียวเป็นหยังก็มีเก้ามานำติ
แมนแสดงว่าเพิ่นย่านตีลังกา
อันละ แม่นจ้าจ้า
เพิ่นย่านตีลังกานะครับ เอฟ ซี ครับแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดจังที่เว้าไปครับเดี๋ยวพี่เพิ่นสิบอกมาอีกเทียนึง
จ้าจ้า
อ่าบอกมาอีกเทียนึงถ้าว่าเปลี่ยนแปลงก็คือตัวนี้เลยแต่ถ้ากะเข้ามาเลขหลุดกองนั่นล่ะ
จ้า
คันมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเพิ่นจะมาย้ำอีกเทียนึง
จ้า
เอาเป็นว่าเอาไปเชยชมเหมือนกัน
จ้าเอาอันนี้ไปลองพิจารณาลองแบบเออเบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนถ้ามักก็หยิบจับไปก่อนก็ได้จ้า
อ่า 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 เอาไปเชยชมกันก่อน ครับ แต่คันเว้าถึงบุญนำโชคนี่มักแล้วล่ะมักคู่โตเลยนี่
<laughs>
มักคู่โตเพราะว่าจะเป็นหกสอง
จ้า จ้า
อ่าหกแปดหกห้าเพราะว่าฟันไม่ได้เก็บเห็ดนี่ไปเอาไปไปหาเห็ด
อื ม
ไปหาเห็ด
แล้วมีเพิ่นมากระซิบพร้อมว่าอั่นเก็บเห็ดนี่หกเด้อติ
เออแมนแมน
โอ้
อุ้ยบนเนี่ยดิอุ้ยบอกอุ้ย
ย
เอฟ ซี เว้าถึงแล้ว
จ้า
ที่ปูเพิ่นมาบอกบุญนำโชคสองศูนย์ศูนย์สองน่ะ
อืม
อาจสิเป็นบนหรือล่าง แล้วเลขชุดนี่ของหลุดกองอาจจะเป็นบนหรือล่างก็คือมาทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
เฮ้ย มาทั้งบนทั้งล่าง เอฟ ซี
โอ้ย
เฮ้ย
เอฟ ซี ก็คิดหนักแล้วตอนนี้เอาจั่งใดดีเนาะว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็มักอันนั้นก็มักคือกัน
คือสิหมานแต่คน เอฟ ซี ที่มาติดตามบุญนำโชคคือสิหมานแต่บัดนี้
จ้า
เฮ้ยคุณพ่อคุณแม่คือคือสิหมานแต่บัดนี้ถือทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
เอ้าก็ต้องสั่นแล้วเนาะ
อุ้ย อุ้ยเห็นหูดังปึงกันครับ
<laughs>
เห็นหูดังปึงวืบปึงวืบ
โอ้ยเฮ็ดแล้วเพิ่นสินอนบ่หลับเดะ
อ่ะ ย้ำให้คุณพ่อคุณแม่อีกเทื่อนึงครับเด่นก็คือหกนะครับจับคู่สองตัวเน้นกับมากับมี หกศูนย์ เก้าศูนย์ อ่าคันบ่ออกสองคู่นี่ก็คือมา หกสอง หกแปด หกห้าครับ เอฟ ซี ครับ
จ้ะ
อ่าชัดเจนนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับ เอาบาดนี้
อันนี้ก็เป็น
กา ให้ใส่สตินะครับผมให้ใส่สติใช้จักรยานในการรับชม
จ้าค่ะ <laughs> วิจารณญาณ
อ่า วิจารณญาณในการรับชม
จ้ากะหามาให้เป็นแนวทางเนาะ เอฟ ซี บางคนหนูเห็นอ่านคอมเมนต์ก็แบบ ว่าเอ้าจะแม่นหลายโตจะแม่นอันนี้จังแม่นหามาหลายโตเนาะคือทางช่องเฮาเนี่ยเนาะหามาให้เป็นแนวทางให้
อืม
ให้ เอฟ ซี อะพิจารณาเอาบ่แม่นว่าให้ซื้อเบิดทุกโตที่หามาเด้อจ้ะ
ครับ ครับ
<laughs> บ่
แต่แต่นี่ดิ ตะเกานี่ คนหมุนอยู่บางกอกคุณบอกอยู่ภาคอีสานแม่นบ่อ่าแต่อันนี้คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกก็อยู่บางกอกครับ
ภาคอีสาน
เอฟ ซี นี่
<laughs> เจ
มันมันบอกนี่
เจดาวติ
เออมันมองนี่
จ้ะ
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกก็อยู่บางกอก
จ้ะ
อ่ากา เสือเราอยู่ดิ เสือเราอยู่
อ๋อกูงวดมาหันเราก็
เขาเต็มเต็มเนาะ
เออจักสิวางไดแล้ว
มา มาปล่อยทั้งช่องบุญนำโชคเทื่อเดียวเขาเต็มเนาะ
จ้า จักสิวางไดเนาะ
เอา เอาไว้ซ้ำนี่ละเนาะ
จ้า
เอฟ ซี ก็คือสิเบื่อหน้าบุญนำโชคแล้วล่ะแต่คือสิบ่เบื่อหน้า
เสี้ยนซองอะเริ่มสิเบื่อแล้วล่ะเบิ่งทรงนี่
เซียนซองดอก เออ เบื่ออยู่บ่ เอฟ ซี เบื่อหน้าเซียนซองอยู่บ่ครับคือสิบ่เบื่อดอกเอาซ้ำนี่ละครับเอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ
เอฟ ซีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ